สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าสาวฉุนจัดถอดชุดกลางพิธีหลังเจ้าบ่าวให้แฟนเก่ามาเป็นเพื่อนเจ้าสาวงานแต่งงานถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญในชีวิตต้องตัดสินใจอย่างถีถ้วนเพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดแต่ดูเหมือนว่าเจ้าบ่าวคนหนึ่งจากจีนจะตัดสินใจพลาดเขาได้เปลี่ยนวันแห่งความสุขให้กลายเป็นวันที่น่าเศร้าด้วยน้ำมือของตนเองตามรายงานเขาพบว่าที่เจ้าสาวผ่านการนัดบอดเมื่อทำความรู้จักกันต่างฝ่ายต่างมองว่าอีกฝ่ายเหมาะสมกับตนไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยและฐานะดังนั้นทั้งสองคนจึงตกลงที่จะแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างรวดเร็วแต่ทว่าเมื่อใกล้ถึงวันงานเขายังหาเพื่อนเจ้าสาวไม่ได้เนื่องจากเป็นลูกสาวคนเดียวในครอบครัวอีกทั้งเพื่อนสนิทวัยเดียวกันก็แต่งงานไปหมดแล้วเธอจึงนำปัญหาดังกล่าวไปปรึกษาเขาซึ่งเขาตกลงที่จะช่วยเหลือเธอแน่นอนว่าไม่มีอะไรราบรื่นเมื่อถึงวันงานเธอต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเนื่องจากเพื่อนเจ้าสาวที่เขาหามาให้นั้นคือแฟนเก่าของเขาทั้งคู่มีปากเสียงกันเขาพยายามโน้มน้าวให้เธอใจเย็นและอธิบายว่าเพราะงานจัดขึ้นอย่างรวดเร็วเขาจึงไม่สามารถหาเพื่อนเจ้าสาวที่เหมาะสมมาได้ทันท่วงทีเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไปขอความช่วยเหลือจากแฟนเก่าและระหว่างเขากับแฟนเก่าก็เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นขอเธออย่าได้คิดมากหลังจากได้ยินคำแก้ตัวเธอมองว่าเขาจงใจทำให้เธออับอายหากเขาไม่สามารถหาเพื่อนเจ้าสาวได้จริงๆเขาสามารถมาพูดกับเธอได้โดยตรงและเธอก็บอกกับเขาว่าเธอไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเจ้าสาวก็ได้สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เธอโกรธถึงขั้นไม่อยากแต่งงานอีกต่อไปเธอถอดชุดเจ้าสาวและเดินออกจากงานเขาจึงรีบวิ่งตามและพยายามเกลี้ยกล่อมเธอโดยเสนอว่าจะเพิ่มสินสอดให้อีก 10,000 หยวนหรือราวๆ 50,000 บาทซึ่งอย่างไรก็ตามยิ่งพูดก็ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงเธอโกรธมากกว่าเดิมโยนช่อดอกไม้และเงินลงพื้นโดยไม่สนสายตาของใครเมื่อเห็นทุกอย่างร่วงหล่นลงพื้นเขาก็ทำตัวไม่ถูกได้แต่ยืนมองเธอเดินจากไปอย่างเศร้าสร้อยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ